สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะพามาทำซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือใส่ปลากระป๋องทูน่านะคะ ก็มีมะเขือ มะเขือก็ต้มไว้แล้วนะคะ ปลากระป๋องทูน่าอุ่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีหอมแดง มีผักชีฝรั่ง มีพริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูค่ะ พริกขี้หนูก็จะตำให้ละเอียดก่อนนะคะ พริกขี้หนูก็เอาไปต้มกับมะเขือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตำ ตำพริกกันเลยนะคะ ไหว <laughs> ขออนุญาตตำพริกก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ตำพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้พริกกระเด็นนะคะ พริกกระเด็นแล้วก็เลยเอา เอาปลากระป๋องมาใส่นะคะ จะได้ตำง่ายๆเนาะ ตอนนี้พริกก็ละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่ปลากระป๋องค่ะ เอาปลากระป๋องทูน่าใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะมาตำโขลกปลากระป๋องให้เข้ากันกับพริกก่อนนะคะ ค่ะ พอดีรู้สึกว่าปลากระป๋องจะเยอะเกินไปนะคะ ก็เลยตักออกไปครึ่งนึงนะคะ จากนั้นก็ใส่มะเขือค่ะ ใส่มะเขือลงไปนะคะ เอามะเขือใส่ลงไป ค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนครกแล้วนะคะ เมื่อกี้ครกใช้ครกหินตำก็จะเล็กไปนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นครกใบนี้นะคะ ก็จะใส่ทุกอย่างลงไปได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ พริกป่นก็ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ไม่เอาเผ็ดเกินนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงกับ ใบผักชีฝรั่งนะคะ หอมแดงกับใบผักชีฝรั่งใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ตอนนี้ไม่ต้องตำแล้วนะคะ แล้วก็เอาทัพพีมา คลุกคลุก ทัพพีมาคลุกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือใส่ ปลากระป๋องทูน่านะคะ พอดีไปซื้อปลาทูปลาทูหมดนะคะ ก็เลยใช้เป็นปลากระป๋อง ทูน่าแทน เสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าพริกจะน้อยไปเนาะ ใส่พริกอีกแล้วกัน พริกป่นนะคะ ข้าวคั่วอีกหน่อยนึง โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วย นี่นะคะ แล้วก็จะมาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะคะ กลิ่นหอมๆนะคะ กลิ่นหอมๆ ตักใส่ถ้วยเตรียมไว้แล้วนะคะ มีมีแตงกวาด้วยค่ะ มีแตงกวา แตงกวาไว้กิน ไว้กินเป็นผักนะคะ นี่เลยนะคะ ซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือใส่ ปลากระป๋องทูน่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมลชาแนลด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ